สวัสดีครับ วันนี้ ThailandCONNEX นะครับ มาอยู่ที่ M Quartier นะครับ วันนี้เราจะไป Bounce INC Thailand กันนะครับ เดี๋ยว ตามไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับการเริ่มใช้งานนะครับ เข้ามาก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ เป็นการลงทะเบียนเพื่อยอมรับกฎข้อบังคับการใช้บริการที่นี่นะครับ แล้วก็หลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ ได้ถุงเท้าแล้วก็ wristband เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ติดที่แขนซ้ายอย่างเดียว
อุ้ยตายละ
ทำไมถึงติดที่แขนซ้ายอย่างเดียว
อ๋อคนไทยนะครับผมขวาร้ายซ้ายดีนะ
อายาอย่างนี้นี่เอง
อวยพรให้แล้วกัน
อ่า
นึกว่าแบบเกี่ยวกับความถนัด
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งคือติดเพื่อที่ เขาเรียกว่าเวลาเช็คอะเขาได้มองแค่ข้างเดียว
อ๋อ
ง่ายต่อการเช็คไม่งั้นเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขาเดี๋ยวแขน
อ่า ก็นะครับ เดี๋ยวฝากพี่เป้แนะนำทุกสิ่งทุกอย่างของที่นี่ก่อนนะครับ เริ่มที่ไหนก่อนดีครับ
ลำดังดีกว่าครับด้านในก่อนครับ
ด้านในก่อน
ด้านใน
นำเลยครับผม
สำหรับคนที่ต้องการที่จะดังแต่แป้นข้างนอกมันจะโดดไม่ถึง
อ่า
เพราะว่าตรงนี้จะมีแทมโพลีนเราสามารถโดดได้ง่ายขึ้นดังได้ง่ายขึ้นใช่ครับ
สานฝัน สานฝันคนอยากดังนะครับ
อันนี้คือลูกบอล
ครับ
แล้วเราก็จะ
โอ้ย
ง่ายกว่าเดิมครับ จะง่ายกว่าเดิมครับลองดู
อันนี้ก็ด้วยเหมือนกัน
ถ้าแป้นสูงก็จะยากนิดนึงครับ แป้นสูงต้องโดดให้แรงขึ้นครับ จังหวะแบบได้
โอ้โห หลังจากได้ทริคจากพี่เป้มานะครับ ก็คือต้องไม่ย่อขานะครับ ขาตึงกระโดดขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราจะลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เออ
ถ้าเกิดว่าแบบมีอุบัติเหตุหรือว่าพลาดอะไรอย่างเงี้ยตรงข้างล่างมันมี safety อะไรบ้างอะ
Safety เราจะมีตะข่ายด้านล่างที่ขึงไว้รองด้านล่างอยู่แล้ว
อ่า
safety แน่นอน
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีสปริงคือ ตัวแทมโบลีน
สปริงข้างๆใช่ครับข้างๆประมาณ 40 40 50ตัว
อ๋อ รับน้ำหนัก รับน้ำหนักได้เท่าไหร่คะต่อที
โอ้
ประมาณ
120 โลครับ
120
ประมาณนี้
โอเคซึ่งแบบมันก็แล้วแต่น้ำหนักคนโดดด้วยเนาะว่ามันจะส่งแรงขึ้นอะไร
ใช่ครับแล้วแต่น้ำหนักของผู้เล่น
ครับโซนต่อไปครับ
โซนนี้เลยครับ Big Bag จะเป็นเบาะลมแบบเบาะใหญ่ๆเลยเห็นไหมครับจะมีเบาะลมใหญ่ๆเลยสามารถเอากระโดดลงไปเนี่ยนอนได้เลยนิ่มกว่าที่นอนที่บ้านอีก
โอ้
โอเคไหมครับตามมาเราจะมีแทมโพลีน2ชนิดนะครับ
ครับ
สีฟ้านี่คือแทมโพลีนแบบปกติ basic สำหรับคนที่เริ่มต้น สีชมพูจะเด้งแรงกว่า3เท่าสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วหรือมืออาชีพ
เด้งแรงกว่า3เท่า
ใช่ครับ
พี่เป้สาธิตตรงนี้เลยใช่ไหมโอ้โหเอาว่ะ อือหือ อือหือ อือหือ
ครับผม ตัวต่อไปนะครับตัว Junior Jumper นะครับ สำหรับเด็กเล็ก2ขวบ ไม่เกิน5ขวบครับ
อย่างนี้พวกเราเล่นไม่ได้สิ
เล่นไม่ได้ครับผมถ้า
เพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ไหวเนาะ
น้ำหนัก รับได้เหมือนกันแต่เราต้องการโซนเพราะว่าเด็กเล็กเด็กโต
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะอันตรายครับ
โอเคงั้นเราข้ามโซนนี้ไปนะครับ
ครับผม
ชื่อโซนมันคือ free jump เลยเนาะ
ไม่ฟรี
ไม่ฟรีแพม ยังไงครับอันนี้
อ๋อนี่เป็น free jump ครับโซนที่เราต้องเริ่มเหมือนสำหรับคนที่ไม่มี basic หรือไม่มีพื้นฐานแทมโพลีนเราแนะนำให้โซนนี้ก่อนเลย
อ้าว <laughs> ก็คือข้าม basic ไปหมดเลยนะครับเมื่อกี้
ก็เพราะว่าแทมโพลีนเนี่ยเราจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยในการเล่น basic มันจะง่ายกว่า มันจะไม่
อ๋อเหมือนฝึก
ยากเกินไปใช่ครับ ทุกคนเริ่มต้นต้องเริ่มจาก free jump ครับผม
อ๋อ
เมื่อกี้ก็คือเขา trick เราให้เราไปลองตัวนั้นเราก็เลยทำไม่ได้ไงไม่ใช่ว่าเราอ่อนหรอกนะ ไม่ใช่ว่าเราอ่อนหรอกนะแต่ว่าเราข้ามขั้นไป
โอเค
ท่านั่งครับท่านี้จะเป็น sit up อย่างนี้ประมาณนี้ครับ
เหมือนไอ้นี่เลยอะ แต่ของ
อ่าเออ
ท่าที่สองครับ back drop
แบ็คดรอป
ท่านอน ยืนเฉยๆแล้วเอียงหลัง แล้วขึ้นมายืนครับเหมือนเดิม
เหมือน reverse วิดีโอปะ
ประมาณนี้ก็สองท่าพื้นฐานแล้ว
บูมแมลงบูมแมลง
สำหรับคนที่เริ่มต้น
เนี่ยนะคะ
อ่ะเราต้องเริ่มต้นแล้ว
กระโดดข้าม
กระโดดไปเรื่อย
padding หรือว่าเป็นบอร์ดที่
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือนั่งก่อนใช่ไหมครับ
นั่งก่อนครับ นั่งเหมือนเราทำตัว90องศา เหมือนตัว L ยกขาลอยขึ้นมาเลยครับยกขาลอย
ๆทำไมเราอ่อนจังเลยอะเล่นอะไรก็ไม่ได้โห
ใช่ครับดันแขนลอยขึ้น นี่
เออ เอาเป็นปลาสลิดเลย
นิดนึงใช่ใช่
รอแล้ว อันนี้โซนสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ระหว่างทางเราจะเห็นล็อกเกอร์นะครับโหอันนี้คือไว้ฝากของได้เก็บสัมภาระได้เรา safety หมด
โอเคก็คือมีกุญแจให้อย่างนี้เนาะ
มีรหัสครับเราจะบริการล็อกตู้ครับ
อ๋อโอ้โหเป็นรหัส ไฮโซ
สี่ครั้งละ40 บาทครับ ถ้ามาหลายคนก็จองตู้เดียวก็เก็บรวมกันตู้เดียวได้เลย
อ่า อ่าโอเค
มาที่โซนนี้นะครับโซนนี้เราจะจำกัดส่วนสูง
จำกัดส่วนสูงด้วย
110ขึ้นไปถ้าต่ำกว่า110เล่นไม่ได้เข้าไม่ได้ครับ
เพราะ
น้องตัวเล็กเวลาเล่นแทมโบลีนที่มันอันตรายมากเราไม่แนะนำ
อ๋อมันคือตัวที่ผมเล่นเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเป็นโซน performance
ตัวที่แรงกว่าเดิม
ก็คือระดับยากสุดเลยไหมในนี้
performance
ใช่ครับอันนี้จะเป็นแทมโบลีนที่มีแต่แทมโบลีน super
ตัวยากเลย
ยากเลยเพราะฉะนั้นคนที่เล่นโซนนี้ต้อง มีทักษะดีเลยทีเดียว
อ่า
ซึ่งเราทุกคนไม่มี
เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
เราทุกคนไม่มี
ส่วนของโซนนี้นะครับ ส่วนใหญ่เด็กๆจะชอบมาเล่นกันเพราะว่ามันเด้งแรงแล้วมันสนุกแล้วมันก็จะแบบมีกำแพงเอาไว้เล่น challenge เหมือน wall run
อ่า
wall run ก็คือเล่นท่าแบบนอนแล้วก็ไต่กำแพงขึ้นไปเหมือนสไปเดอร์แมน
อ๋อ มันเหมือนพวกไอ้นี่ป่ะเขาเรียกนะเหมือนพวก free run ที่วิ่งตามกำแพงอะไรแบบนี้ได้ป่ะแบบว่ากระโดดปุ๊บวิ่งตามกำแพงปุ๊บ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 แล้วก็ลงมาใหม่อะไรเงี้ย
คล้ายๆกัน ใช่ครับคล้ายๆกันแต่อันนี้คือมาจากแทมโพลีนคือแนวดิ่ง อันนั้นอาจจะ
ฮะ
แนววิ่งด้านข้างอันนี้คือแนวดิ่ง
ฮะโอ้
เราสาธิตให้ดู
ได้ครับ
ถ่าย
อ๋อ ทำไงจะกล้า backflip ครับ
เราต้องหาพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็มีสถานที่ให้เล่นนะครับ
นี่คือ
ที่เบาครับผม
สุดยอดครับ สำหรับท่านใดนะครับที่คิดว่าแพ็กเกจ2ชั่วโมงน้อยไปหรือว่า สั้นไปกลัวเล่นอะไรได้ไม่เยอะนะครับเราขอยืนยันตรงนี้นะครับว่านี่1ชั่วโมงก็ไม่ไหวแล้วนะครับ
ก็คืออย่างของเรานี่ก็เป็น มีสาขาที่ต่างประเทศแล้วก็ตอนนี้แบงคอก
ใช่ครับก็จริงๆแล้วสาขาของเราจะเป็น worldwide ก็จริงๆมีหลายที่นะครับแต่ที่ไทยสมัยก่อนมีสองที่แต่ณปัจจุบันเหลือแค่ที่เดียวคือที่เอ็มควอเทียร์ ต้องแจ้งก่อน
แล้วที่เปิดปิด
เปิดปิดถ้าวันธรรมดานะครับจะเปิด 11 โมงปิด 2 ทุ่ม ส่วนถ้าวันเสาร์อาทิตย์กับนักขัตฤกษ์ก็จะเปิด 10 โมงปิด 2 ทุ่มนะครับผมใช่
เป็น 2 ทุ่มแล้วถ้าเกิดว่าจะมีพวกน้องๆหรือว่าผู้ใหญ่ที่อยากมาเล่นเนี่ยค่ะต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้าง
ครับ ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับผมก็เตรียมความพร้อมกับความสนุกในใจมาก็พอครับผมอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับผมบันเทิงได้แน่นอนนะครับผม
ได้เลยค่ะแล้วก็อย่างที่นี่มีแพ็กเกจปกติมีแพ็กเกจยังไงบ้าง
ก็แพ็กเกจก็คือจะเป็นเดี๋ยวผมจะอธิบายส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือราคาครับจะไล่ไปตั้งแต่ Junior Jumper นะครับผมก็คือเด็กที่สูงต่ำกว่า 110 เซนอันนี้คือถ้าเกิดเขามาในช่วงเวลา 11 โมงถึงรอบสุดท้ายบ่าย 3 ถึงบ่าย 4 โมงจะเป็นราคา 210 บาทในวันธรรมดา
ค่ะ
นะครับเสาร์อาทิตย์กับนักขัตฤกษ์จะไม่รวมอยู่นะครับผม แต่ถ้าถัดมาก็จะเป็นราคา 310 บาทก็คือ เด็กนักเรียนเป็นต้นไปนะครับผมถึง
ค่ะ
18 ส่วนเกิน 18 ปุ๊บจะยังให้เป็นโควต้าอยู่ถ้าเกิดคุณเป็นนักศึกษานะครับอายุไม่เกิน
ก็คือต้
22 ปี นะครับผม
องโชว์บัตรนักศึกษา
โชว์บัตรนักศึกษาด้วยครับถึงจะได้เป็นราคานี้ถัดมานะครับผมเป็นผู้ใหญ่แบบเราๆนะครับผู้ใหญ่เฟี้ยวๆฟูๆ410 บาทนะครับผมก็จะขยับขึ้นมาทีละร้อยแต่ของผู้ใหญ่มีเงื่อนไขอีก ถ้าเกิดเล่น 2 ชั่วโมง จะมีราคา 510 บาท ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ราคาเดียวกันเลย
ค่ะ
นะครับผมซึ่งเป็นผู้ใหญ่ก็จะคุ้มกว่าหน่อยหนึ่งนะครับผมหรือถ้าเกิดขนกันมา 4 คนในวันธรรมดาก็จะเป็น 1,200 บาท
ค่ะ
นะครับผมใช่ส่วนเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดราคาก็จะขยับขึ้นมา 100 บาท
อ้าว
นะครับผมโอเคแล้วก็ที่สำคัญที่สุดถุงเท้า นะครับเป็นถุงเท้าหนึบหน้าตาน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมจะมีปุ่มแล้วก็มีไซส์บอกด้วยนะครับผมคู่ละ 85 บาทจะต้องใช้ของเราเท่านั้นนะครับผม
แต่คือถ้าเกิดเคยมาแล้วเราก็มีถุงเท้าอยู่ก็เอาคู่เดิมมาได้
ก็นำมาได้หรือถ้าเกิดรู้สึกว่าเพื่อนที่เขามากับเราอ่ะเขาซื้อของใหม่แล้วของเขาดูใหม่กว่าเราเราอยากจะใหม่เหมือนเขาไม่เป็นไรครับผม
ก็เอาด้วยได้
เอาด้วยได้
เพราะว่าอยากขาย
เปล่าครับผมก็ของใหม่ก็ต้องดีกว่าของเก่าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับเอ็มคอเทียชั้น 4 นะครับ มาลองได้นะครับ สำหรับวันนี้ ThailandCONNEX ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ